วันวาเลนไทน์นี้เขาอาจจะให้คุณเป็นขนมเป็นช่อดอกไม้หรือให้ดอกเดียว แต่ผมให้คุณไปเลยทั้งสวน โอเค แล้วก็ปลูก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  เอาให้เต็มทุกช่องแบบเนี้ย มันจะดีไหม ธนูเขาเรียกธนู อันนี้เป็นกระดูกก็ อ้าว อ้าว เอ๊ะ ทำไมธนูมาอยู่ในนี้ล่ะ คือระบบขัดข้องเหรออ่ะช่างมันแล้วกัน ใช่ เรายกให้เลย ทั้งสวนเอาไปเลย อยากได้นักใช่ไหมดอกไม้เนี่ย เอาไปเลย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมโอมนะฮะวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ชีวิตรอด 1.21 กัน โอเคทุกคน คลิปนี้น่าจะลงในวันวาเลนไทน์มั้ง อันนี้ผมคุยกับตัวเองนะทุกคน <laughs> บอกทุกคนด้วยแหละ <laughs> ก็คือคลิปนี้ผมจะมาสร้างสวนดอกไม้ทุกคน ใช่ คือผมจะไม่ทำแค่ดอกกุหลาบแหละ ผมจะทำแบบหลายๆดอกเลย ซึ่งมันจะมีดอกที่มันเป็น2ต้น ตรงนี้นะต้อนรับวันวาเลนไทน์หน่อยทุกคน เขาให้กันเป็นแบบว่าดอกไม้ใช่ไหมเป็นช่อ เป็นนู่นนี่นั่น ผมให้ทั้งสวนเลยอะ <laughs> ก็คือ ดอกไม้ที่มันมี2บล็อกนะก็มี sunflower ก็คือดอกทานตะวัน แล้วก็กุหลาบแล้วก็ peony แล้วก็ lilac lilac มันอ่านว่าอะไรอะ lilac นั่นแหละ <laughs> ดอก lilac <laughs> นะ ก็มี4ชนิดทุกคน ซึ่งผมก็จะสร้างตรงที่เปิดคลิปเมื่อกี้นี่แหละ ตรงโล่งๆนั่นเลย เนี่ย ตรงนี้กว้างๆตรงนี้เลย มันเป็นพื้นที่ที่ผมถางไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ลืมไปแล้วนะ แล้วก็ผึ้งตรงนี้คงต้องได้รื้อออก ส่วนอันนี้มันคือที่ฟาร์มต้นไม้ผมนะ ก็คือเอาต้นไม้มาปลูกแล้วก็เอา bone meal ยัดแบบเก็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 บเดี๋ยว เราสามารถปั๊มไอ้ดอกนี้ได้นี่ เดี๋ยวมันได้ใช่ทุกคน3ดอกอ่ะยืม <laughs> ยืมก่อนแล้วกัน ยืมนะแล้วก็อ่ะยืมอันนี้ด้วยทานตะวันยืมไปเลยคือมันมี bone meal อยู่ด้านในนี้ก็คือยัด
Okay.
bone meal แบบรัวๆอ่ะลองดู ถ้าเราเปิดสวิตช์เปิด แปะ โอเคทุกคนเราจะปลูกเยอะๆตรงนี้เลยนะ4ต้นก็4อารมณ์เหมือน4สวนใช่ฝากตรงนี้ก่อนฝาก แล้วก็ตอนแรกอ่ะมันมีไอ้นี่ทุกคนทางลงไปเนี่ยอะไรนะ amethyst นั่นแหละ geode ตอนแรกมันลงแถวๆนี้แหละผมว่ามันขวางก็เลยย้ายไปลงตรงนู้นแล้วกัน ส่วนผึ้งตรงนี้ที่ผมบอกว่าทำไว้ชั่วคราวแล้วผมก็จะทุบซึ่งมันก็ฟาร์มผึ้งอ่ะเราไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะถ้าใครได้ดูคลิปย้อนหลังนั่นแหละคือฟาร์มผึ้งผมมันไปอยู่แถวๆนะ biome ซากุระนั่นแหละซึ่งตรงนี้ผมบอกผมจะรื้อทิ้งตั้งแต่คลิปนั้นนะทุกคนผมก็ไม่รื้อสักทีอ่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้รื้อเลยแล้วกันรื้อไปรื้อ ก็อ่ะเดี๋ยวถ้าเราจะรื้อแล้วผึ้งเราทำไงอ่ะ ผึ้งผึ้งผมบินมาที่ฟาร์มผึ้งเลยแล้วกันทุกคนใน Minecraft ปกติอ่ะโอ้กระตุกกระตุกใน Minecraft ปกติเราไม่สามารถเอาผึ้งใส่ขวดได้นะอันนั้นมันคือ mod <laughs> แต่ว่าเราสามารถเอาผึ้งใส่ไปในรังของมันอ่ะ ว่าแต่ผมเคย craft รังไว้บ้างไหมเอ่ยรังผึ้งรังนี่ไงเลย32 beehive ก็เนี่ยโอเคแต่ว่ารังหนึ่งอ่ะมันบรรจุได้3ตัว3ตัวของผึ้งก็โอเคน่าจะได้แหละ แต่ว่าต้องรอตอนกลางคืนก่อนแล้วกันทุกคนผึ้งมันจะเข้ารังในตอนกลางคืนกลางวันมันก็เข้าบ้างแหละแต่คือมันเข้าไม่หมดนะผมจะให้มันตอนกลางคืนแล้วกันเพื่อความชัวร์โอเคขอย้ายไอ้ส่วนตรงนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยอันไหนที่ทำได้ทำไปก่อน
Okay.
รื้อไปเลยรื้อไปเลยเก็บ ฝากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะทำเป็นสวนยาวไปถึงตรงนู้นเลยตรงน่าจะตรงหมูนั่นน่ะมั้งนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคนผมไม่มีแบบในหัวผมก็สร้างสดๆแหละ แต่ตอนนี้เรามาทำวงจรก่อนแล้วกันทุกคนผมขอปั๊มดอกไอ้3ชนิดเนี้ยรัวๆเอ้ยพระแตด ผมมีกล่องที่มันเป็น redstone อยู่นี่ อุปกรณ์ redstone วัสดุที่มันเรามี dispenser 1 2 3 4 4อันผมจะทำการฟาร์มแบบรัวๆ4ชนิดแป๊บนึงนะตรง นี้แล้วกัน1 2 3 4แล้วก็ดอกไม้4ชนิดอึ๊บ peony ไม่ใช่ lilac ทานตะวันแล้วก็ peony แล้วก็ดอกกุหลาบ ส่วนวงจรก็ทำไงนะแป๊บนึงนะทุกคน เราใช้ redstone comparator แบบนี้แล้วก็กระดกทีนึงแปะแล้วก็ทำสวิตช์เปิดให้มันฟึบเอาวงจรย้อนหามันแล้วมันก็จะกระพริบแบบนี้แล้วเราก็จ่ายไฟ ได้ ไม่ได้ เอ้ยเราใช้บล็อกขวาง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 แบบนี้แล้วก็ขึ้นไป แบบนี้ถือว่าถูกต้องทุกคนแต่ตอนนี้หนูหูปิดก่อน ถือว่าวงจรเสร็จแล้วแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็แค่เอา bone meal มาใส่ใส่เข้าไป4อัน1 2 3 4เดี๋ยวก็มายัดใส่ให้มันหมดอ่ะ ใส่ไปก่อนแล้วก็เปิดสวิตช์สิแปะ ปล่อยมันปั๊มตัวนี้ไปก่อนทุกคนผมจะไปเอา bone meal มาเยอะๆผมมี bone meal อยู่ที่ <laughs> เสียงแมวร้องแถวๆนี้แหละ bone meal อ่ะ bone meal นี่ไงเยอะเลย bone meal แล้วก็อันนี้ก็ bone meal เอามาเยอะๆเอาไปใส่ไอ้ส่วนตรงอะไรนะ comparator ไม่ใช่ repeater อะไรวะลืมชื่อแล้วมันเรียกว่า dispenser โอเคใส่ให้เต็มใส่ไปเลยใส่ ไม่พอใส่เข้าไป ปั๊มมันไว้เยอะๆทุกคนเอาให้แบบเยอะๆเลยตอนกลางคืนแล้วทุกคนอันนี้ก็ปล่อยมันปั๊มไปจนกว่า bone meal มันจะหมดแหละโอเคตอนกลางคืนแล้วผึ้งเข้ารังแล้วเราเอารังผึ้งไว้ไหนเมื่อกี้นี้รังผึ้งรังผึ้งรังผึ้ง
Okay.
คลิปทำสวนดอกไม้เราต้องมาเก็บผึ้งก่อน <laughs> โอเคขอเสียเวลาในส่วนตรงนี้แป๊บนึงในส่วนนั้นมีผึ้งอยู่ทั้งหมดน่าจะอยู่นั้นแล้วแหละเราต้องใช้ที่ขุดที่มันเป็น silk touch ซึ่งขวานก็ได้ที่ขุดก็ได้ขอให้มันมี silk touch แต่ขวานแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพราะว่า รังผึ้งเนี่ยมันเป็นไม้ใช้ขวานถูกต้องแล้วโอเคแล้วก็ผึ้งที่เหลือเข้ารังเดี๋ยวนี้เข้าไป3ตัวไม่เข้าเข้าสิ1
Okay.
2 3แล้วโอเคปึ๊บ
Okay.
ทุบวาง วางไปเลยวางวางวางเข้าไปเข้าไปให้หมดไอ้เจ้าผึ้งทั้งหลายเข้าเดี๋ยวนี้อันนี้เข้ายัง2ตัว2ตัวอันนี้คือมอสนะทุกคนไอ้ที่มันโชว์ด้านบนเนี่ยมันคือมอสนะไปหาลงกันเอาโอเค 3ผมเคยอธิบายไว้ในคลิปไหนสักคลิปนึงนี่แหละคลิปทำผึ้งหรือมั้งโอเคผึ้งหมดแล้ว
Okay.
ผมจะไม่อธิบายซ้ำแล้วกันเพราะขี้เกียจนะแล้วก็ทุบตรงนี้ก็รื้อได้เวลารื้อให้หมด โอ้โหตอนนี้คือของกระจายกระจายแล้วก็ดอกไม้ก็ปั๊มอ่ะเอาเป็นว่าผมขอรื้อไอ้ส่วนตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันทุกคน
5 minutes later.
โอเคทุกคนก็ผมได้รื้อในส่วนตรงนี้ออกหมดแล้วแล้วก็ตรงนี้มาบนมีมันหมดแล้วใช่ซึ่งผมได้ดอกไม้มาประมาณนี้ซึ่งคือดอกกุหลาบมันมีปัญหานิดหน่อยทุกคนเมื่อกี้วงจรมันไม่ทำงานตรงนี้นะผมเลยต้องถอยไอเนี้ยไปนิดนึงบล็อกนึง นั่นแหละถอยออกไปนะเราเอาดอกไม้มาเอาดอกมา4ชนิด ซึ่งผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้อาจจะเป็นทางเดินอะไรประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไอ้ส่วนตรงเนี้ยผมจะต้องรื้อออกทุกคนไอ้ chorus fruit เนี่ยผมจะไปทำฟาร์มดีๆเลยนะซึ่งตรงเนี้ยมันปลูกชั่วคราวไปก่อนก็เดี๋ยวตรงเนี้ยอาจจะเป็นทางเดินแล้วก็เป็นสวนดอกไม้มีทางเดินตรงกลางด้วยซึ่งเราหาตรงกลางระหว่างนี้หน่อยสิคิดซะว่า น่าจะตรงนี้แหละมั้งอ่ะผมกะนะผมเดาก็ตรงนี้แล้วกันฟึบฟึบ ทางเดินก็สัก3แล้วกันสามช่องอย่างนี้เหรอตรงนี้แล้วกันทุกคน2ช่องเดินตรงกลางแล้วก็มันจะเป็น4มุมทุกคนผมจะทำตรงนั้นเป็นทางเดิน4มุมด้วยก็จริงๆเรา
Okay.
mark ไปก่อน mark ไป mark <laughs> คือทำแบบมั่วๆทุกคนนะ ซึ่งก็สักประมาณตรงนี้เป็นตรงกลางละมั้ง ตรงกลางระหว่างตรงนู้นมาหาตรงนี้ผมคงไม่ทำมาถึงหมูหรอกผมอาจจะสุดแค่ตรงนี้นะสุดแค่สักตรงนี้พอ คือตัวเลขมันไม่แน่นอนทุกคนผมไม่ได้วัดระยะอะไรทั้งนั้นแหละก็ประมาณนี้ไปเลยมั่วๆนะตรงนี้ก็เป็นทางเดินตรงนี้แล้วกัน2ช่องปุ๊บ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 มั่วไปก่อนทุกคนมั่วไปก่อนมั่วไปก่อนนะมันจะประมาณนี้ทุกคนนะซึ่งทุกคนคิดว่ามันสี่มุมไหมเราไปดูภาพจากมุมสูงสิซึ่งเรามีสูงตรงนี้แหละยืน ซึ่งตรงกลางไหมเราไปยืนตรงนั้นหน่อยสิต้นไม้ต้นนี้อาจจะตรงกลาง ซึ่งมันก็ เหมือนจะตรงกลางนะใช่ตรงกลางแหละกลางที่สุดแล้วนะผมกะด้วยระยะสายตา เอ๊ะหรือว่าเอ้ยหรือเราจะให้มันตรงกับประตูตรงนี้ดี อ่ะผมขยับไปอีก2ช่องตรงนี้แล้วกันนิดหน่อยนะ <laughs> ให้มันตรงกับประตูตรงนี้พอดีซึ่งคิดว่ามันก็คงจะตรงกลางแล้วแหละเราอย่าให้มันเป๊ะมากทุกคนมันจะดูไม่เป็นสวนแบบว่า
Okay.
ยังไงอะคือไม่ต้องเป๊ะมากอะอ่ะดอกกุหลาบผมจะเอาไว้ทางนี้เลยแล้วกันทุกคนดอกกุหลาบแบบนี้แล้วผมจะเว้นตรงนี้ไว้1บล็อกทุกคนแล้วก็ปลูกแบบเนี้ย ปุ๊บซึ่งเวอร์ชันเนี้ยผมทำต่างจากเวอร์ชันที่แล้วทุกคนผมเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วล่ะ เวอร์ชันที่แล้วผมใช้ armor stand ไว้ตรงกลางด้วยอารมณ์เหมือนให้มันเป็นไม้อ่ะแบบเป็นไม้ค้ำอ่ะแต่ว่าเวอร์ชันนี้ไม่เอาแล้วกันเพราะเราจะใช้เราจะปลูกเยอะมากทุกคนถ้าเราใช้ armor stand ไว้เยอะ armor stand มันนับเป็น1 entity มั้งทุกคนมันจะ lag นะแล้วก็ถ้ามันซ้อนอยู่ในเนี้ยมันเป็นบล็อกซ้อนกันก็จะพาให้เกม lag ไปอีกซึ่งไม่ดีนะทุกคนจริงๆมันก็ไม่ lag ขนาดนั้นหรอกแต่แค่มันก็ lag อ่ะ <laughs> เอาโอเคแล้วก็ปลูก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  เอาให้เต็มทุกช่องแบบเนี้ยมันจะดีไหมผมกำลังคิดว่าถ้าเราปลูกเป็นสวนแบบ ยาวๆอ่ะมัน ผมอยากจะเว้นอ่ะ เว้นทางเดินแต่เราก็ไม่เดินหรอก1 2แล้วก็เว้นอย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วก็1 2แล้วก็เว้นแล้วก็ปลูกแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยจะดีไหมแบบนี้ก็ดีทุกคนใช่ใช่อย่างนี้น่าจะดูดีกว่าคือมันดูไม่เบียดเกินไปใช่ไหม
Okay.
ใช่ถามเองตอบเองโอเคในส่วนตรงนี้ก็ มันติดตรงนี้เยอะไปไหมช่างมันทุกคนไม่เป็นไร แล้วก็ อันนี้เราปลูก2แล้วก็เว้น1เว้น1ปลูก2เว้น1ปลูก2ตรงนี้ก็ เหลือไว้เป็นทางเดินละมั้ง1 2เดี๋ยวตรงนี้ผมเอาดินมาถมแล้วกันให้มันแบบเป็นทางเดินทางริมนี้ด้วยโอเค ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ปลูกยาวไปเลยยาวดีไหม1
Okay.
2 3 4 5 6ใช่แบบนี้ดีกว่าทุกคนแบบนี้ดีกว่าแป๊บนึงนะ1 2 3 4 5 6แล้วก็ อ้าวพอไหมเนี่ย1 2 3 4 5ได้แค่5ตรงนี้ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเพราะตรงนี้ผมจะทำทางเดินแบบแหวกตรงกลางหน่อยแหวกตรงกลาง อันเนี้ยเว้นไว้ อันนี้ได้เท่าไหร่1 2 3 4 1 2 3 4 5 6อ่ะไม่เป็นไรทุกคนไอ้ตรงเนี้ย6ไอ้เนี้ย4ไม่เป็นไรนะมันเป็นขอบมุมพอดีโอเคเราก็จะเริ่มปลูกประมาณแบบนี้ไปปลูกแบบนี้ นี่คือส่วนของอะไรนะ ดอกโรสดอกกุหลาบ <laughs> อยู่ดีก็นึกภาษาไทยไม่ออก ฝั่งนู้นผมจะปลูกเป็นดอกคล้ายๆดอกกุหลาบก็คือดอก peony แล้วกัน peony เนี่ยมันมี texture คล้ายๆกันเห็นไหมคือมันคล้ายอ่ะนะ peony ก็เว้น1เหมือนกันแล้วก็1 2แล้วก็เว้น2เว้น1 1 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 2ก็อ่ะเอาแค่ตัวนี้ก็พอแล้วก็ทำเหมือนฝั่งนู้นทุกคนก็คือ1 2 3 4 5 6แล้วก็เว้น1แล้วก็1 2 3 4 5 6แล้วก็เว้น1 1 2 3 4 5 6แล้วก็1 2 3 4พอ ก็ประมาณนี้แล้วก็ดอกอะไรต่อดอก ไลแลก <laughs> ผมจะอ่านเป็นรีแลกทุกครั้งเลย <laughs> ดอกรีแลกมันอารมณ์แบบรีแลกนะแต่จริงๆมันอ่านว่าไลแลกโอเคอย่าไปอ่านผิดแล้วกันก็ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันเลยทุกคนตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยมันได้แค่4ใช่ไหมแล้วก็แค่4พอ1 2 3 4แล้วก็เว้น1เว้น1บล็อกแล้วก็1 2 3 4 5 6เว้น1บล็อกแล้วก็1 2 3 4 5 6เว้น1บล็อก1 2 3 4 5 6ซึ่ง เราทำกี่ชุดเนี่ยเอ้ยมันอ๋อมันสุดตรงนี้พอดีเลย เนี่ยขอบมุมตรงนี้โอเคแค่นี้พอทุกคนนะ คือตรงเนี้ยไม่ต้องปลูกเนี่ยเห็นไหมมันชิดขอบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ไปเลยอะไรประมาณเนี้ยงงไหมไม่งงช่างมัน โอเคแล้วก็อันนี้ก็มาแบบเนี้ยแล้วก็1 2เว้น1ใช่ไหมแล้วก็1 2เว้น1 1 2เฮ้ย2ตรงนี้ แล้วก็เว้น1 1 2 2อุ้ยทำไมวางผิดเนี่ย1 2แล้วก็เว้น1 1 2แล้วก็เว้น1 1 2มันจะตรงอ้าว มันอ๋อเอาแค่นี้ก็พอใช่ไหม อ่ะมันจะตรงตรงนั้นพอดีโอเคทุกคนประมาณนี้นะแล้วก็ดอก ทานตะวันใช่ดอกทานตะวันซึ่ง มันหันหน้าไปทางนู้นใช่เพราะพระอาทิตย์มันขึ้นทางนู้นนะก็ช่างมันไม่เป็นไรตรงนี้เราก็4เหมือนเดิมทุกคน1 2 3 4แล้วก็เว้น1 1 2 3 4 5 6แล้วก็เว้น1 1 2 3 4 5 6เว้น1 1 2 3 4 5 6แล้วก็ปลูก2แถว2แถวแบบนี้ฟึบแต่ตรงนี้กินมาตรงนี้หน่อยนึงไม่เป็นไรก็เท่ากับตรงนี้เป็น1 2แล้วก็เว้น1 1 2เว้น1 1 2เว้น1อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ1 2เว้น1 1 2แล้วก็เว้น แล้วก็1 2เว้น1 1 2เว้น1 1 2เว้น1บล็อก1 2ครบยัง อ่ะเว้น1บล็อก1 2ไอ้ตรงไหมเนี่ย อ่ะเกิน อ่ะประมาณนี้ทุกคนนะ อ่ะมันมืดอ่ะแป๊บนึงนะเตียงที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละ นี่คือฟาร์มอะไรนะ fishing farm ถ้าใครยังจำได้นะคลิปนี้ทำไว้นานตั้งแต่ช่วงต้นๆแล้วล่ะมันคือ fishing farm ที่ยังใช้ได้อยู่นะแล้วก็มีปลาเยอะแยะมากมายนี่แซลมอนแล้วก็ปลาปักเป้าแล้วก็ปลา cod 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 คือมันเยอะมากทุกคนนะก็อาหารหลักๆของเราก็คงเป็นแซลมอนแหละคือมันก็มีอาหารกินเยอะแยะแหละแต่ผมรู้สึกว่าวิธีเนี้ยมันง่ายดีนะผม AFK แล้วผมก็ได้ปลามาเลยก็ประมาณนี้ขอดูภาพจากมุมสูงหน่อยสิ ฟืบ มายืนตรงนี้ ก็คงจะไอ้พวกนี้มันบังว่ะไอ้ chorus fruit อ่ะช่างมันทุกคนอย่างที่บอกเดี๋ยวค่อยไปทำฟาร์มดีๆให้มันนะปลูกมันตรงนี้ไปก่อน คิดว่าน่าจะดีโอเคนี่คือส่วนพื้นที่ว่างๆตรงนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนทุกคนเผื่ออนาคตผมอาจจะมาทำฟาร์มหรือทำอะไร อะไรสักอย่างหนึ่งอะทำอะไรอะนะ <laughs> ทำอะไรโอเค ในส่วนขั้นตอนต่อไปนี้ก็แค่ทำการฟาร์มดอกไม้มาเยอะๆแล้วก็ไปปลูกมัน ซึ่งในส่วนตรงนี้ bone meal มันหมดผมขอไปเอา bone meal มายัดให้กับดอกไม้ตัวนี้ก่อนแล้วกันทุกคน bone meal หมดอ่ะ คือ bone meal อ่ะผมมีตรงนี้ทุกคนมีตรงนี้นะซึ่งเมื่อกี้ผมหยิบไปหมดแล้วอ่ะปึ๊บ มันมีฟาร์มกระดูกอยู่ทุกคนผมขอไปที่ฟาร์มกระดูกแป๊บหนึ่งนะ ขอชักกระบอก ถามว่าฟาร์มกระดูกอยู่ตรงไหนถ้าใครดูผมตั้งแต่ EP แรกจะรู้ว่าผมมีฟาร์มที่เรียกว่าฟาร์ม monster นะ <laughs> ฟาร์ม monster ก็คือมันเป็นกรง spawn ซอมบี้กับอะไรอะ skeleton ใช่ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆใกล้กันเลยผมก็เลยทำทั้งสองฟาร์มนั้นนะแล้วผมก็ทำเป็นแบบฟื้บเข้าไป ทำเป็นแบบ AFK อัตโนมัติไว้แล้วอ่ะ ก็คือมันอยู่ในเหมืองลงมาด้านล่างนี้ลงไป ซึ่งมันอยู่ตรงเราต้องบินตรงนี้อีกบินในถ้ำเลยทุกคนเป็นไงเกม Minecraft เราสามารถบินในถ้ำได้ถ้ำมันกว้างแค่ไหนคิดดู <laughs> ตรงนี้ นี่คือ ขึ้นไปแล้วเราก็จะเจอกับฟาร์มที่เรียกว่าอะไรนะ skeleton กับซอมบี้ เข้าไปเปิดประตูนี่คือจุด AFK ผมได้ทำกล่องไว้คือมันต่างจากในคลิปแหละทุกคนผมมาทำในเบื้องหลังเอานะก็ กระดูกเอ้า เอ้าผมไม่ค่อยได้มา AFK เลยก็แค่ไหนเห็นไหมมันก็จะมาโดนลาวาอันนั้นอ่ะเป็นระบบน้ำแล้วก็ลาวาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะ drop เป็น item อันนี้ผมก็คัดแยกอะไรอ๋อธนูคัดแยกธนูอันนี้เป็นกระดูกก็ อ้าว เอ๊ะ ทำไมธนูมาอยู่ในนี้ล่ะ คือระบบขัดข้องเหรออ่ะช่างมันแล้วกัน ซึ่งโอ้โห ผมไม่ค่อยได้มา AFK อ่ะได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ใส่เข้าไปสิใส่ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นซอมบี้ทุกคนนะ คือเราต้องยืนเนี่ยเราต้องยืนประมาณตรงกลางตรงเนี้ยมันจะ AFK 2ฟาร์มพอดีอันนี้ผมนั่งกระจกไว้เห็นไหมเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ไฟแบบนี้แสดงว่ากรงมันทำงานอันนี้คือส่วนของ skeleton มันก็ทำงาน เอ๊ะทำไมมันย้อน ทำไมมันเดินย้อนน้ำได้แล้วทุกคน เอ๊ะ เอ้า มันใส่รองเท้าอะไรแปลกๆไหมเอาเป็นว่าช่างมัน ในส่วนตรงนี้ก็เป็นกรงซอมบี้มันก็ทำงานอะไรเงี้ยคือผมจะยืนประมาณตรงนี้โอเคช่างมันนะ เรากลับไปที่บ้านแป๊บนึงแล้วกันโอเคเรากลับมาที่บ้านพร้อมกับ bone meal อันแบบเยอะๆเอากระดูกออกมามันยังไม่เป็น bone meal เราต้องย่อยมันก่อนเอาแป๊บนึงเอามา เราต้องย่อยมันแบบนี้ย่อย เอ้ย ย่อยมันออกมาแล้วก็จับยัดเข้าไปจับยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดให้เต็มทุกอันให้เต็มจริงๆเราเอา hopper มาวางว่ะเดี๋ยวเรามี hopper เรามีกล่องอยู่ในกล่องนี้ hopper วาง แล้วก็เอากล่อง เอ้ยหันมาทางนี้สิ กล่องเอากล่องคืนมาด้วย ยัดเข้าไปยัด แล้วก็ใส่เข้าไปในกล่องนี้ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
A few moments later.
อ่ะเมื่อใส่ bone meal เข้าไปแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์เลยทุกคนเปิดเก็บ ในส่วนตรงนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนแล้วกันจริงๆผมอยาก ในส่วนของฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะผมปล่อยให้มันโล่งๆแล้วเราค่อยวิ่งมาเก็บเอาแล้วกันในระหว่างนี้ทุกคนผมจะไปปลูก เอากุหลาบมาก่อนกุหลาบเอ้ยเอาออกมาสิ เอากุหลาบมากุหลาบอ่ะผมก็อดที่จะย้อนมาเก็บมันไม่ได้อ่ะปล่อย item มันลอยๆตรงนี้ไปก่อนทุกคนเราค่อยมาเก็บเอาแล้วกันคืออย่าปล่อยให้มันนานเกินจนเกินไปนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของแสงสว่างผมลืมเรื่องของแสงสว่างว่ะแป๊บนึงนะผมจะใช้เป็น lantern บินชน lantern ที่เป็นตะเกียงแล้วก็ใช้เสานิดนึง lantern อยู่นี่12 อัน ผมจำได้ว่าผมมี stick ตรงในกล่องตรงนั้นเยอะแยะมากมายโอเคเราไปเอา stick ตรงนี้ stick แล้วตรงนี้เรามีโต๊ะ craft ไหมเนี่ยอ๋อโต๊ะ craft อยู่นู่นยืมโต๊ะ craft หน่อยครับยืมโต๊ะ craft หน่อยครับยืมโต๊ะ craft หน่อยครับ <laughs> วางแล้วก็ย่อยไม้มันออกมาแล้วเราก็ craft รั้วไอ้ก็คือในระหว่างร่องตรงเนี้ยเราจะวางตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บแบบเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วมั้งผมว่ามันถี่เกินไป <laughs> เอาสัก เว้นสักหนึ่งช่องแล้วกันเว้นมันก็จะดูไม่ใกล้กันจนเกินไปก็จะดูสวยงามอีกแบบเป็นไงแบบนี้ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราปลูกมา6ใช่ไหมเราก็ไว้ตรงนี้เลยแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บเนี่ยอะไรประมาณนี้ทุกคนนะทำแบบเนี้ยทุกอันเลย ผมขออนุญาตฟาร์มดอกไม้ตรงนี้เยอะๆ แล้วก็ปลูกดอกไม้ตรงนี้ให้ครบทุกดอกแล้วก็ปักตะเกียงด้วย ผมขอทำในส่วนตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันทุกคน โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะมองจากด้านนี้สวยมากทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะ แล้วก็ดอกทานตะวันมันหันมาทางนี้พอดีเป็นไง สีเหลืองอลามแล้วก็สีชมพูอยู่ฝั่งนี้ทั้งดอกอะไรนะ ดอก ไลแลก <laughs> มันอ่านว่าดอกไลแลกนะอย่าไปอ่านรีแลกนะ <laughs> ไลแลกแล้วก็ดอกทานตะวัน แล้วก็ดอกกุหลาบฝั่งนี้แล้วก็ดอกพีโอนี่ก็ประมาณนี้ทุกคนนะแล้วผมก็ได้ตกแต่งทางเดินด้านข้างเนี่ย ให้แบบว่าให้มันดูเป็นทางเดินนะจริงๆเราก็ไม่มาเดินหรอกนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคนสวยงามดี แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ ผมก็ได้ทำการรื้อกล่องย้ายกล่องอะไรตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะทุกคนก็มาทำเป็นวงจรดีๆนะผมก็ไม่ได้ใช้ hopper มาดูดเข้ากล่องอะไรหรอกอันนี้เป็นแค่กล่องเก็บดอกไม้มันเฉยๆนะแค่เราเปิดนะ ก็เหมือนเมื่อกี้นี่แหละแล้วผมก็หยิบเข้ากล่องมันตรงนี้ไปเลยนะง่ายดี คือ ที่ผมปั๊มไว้อะมันเยอะมากทุกคนแล้ว bone meal ก็ยังเนี่ยมันก็ยังเหลืออยู่อ่ะนะเห็นไหม คือมันเหลือเยอะมากคือมันเหลือเยอะอ่ะนั่นแหละนะก็สวยดีทุกคนเป็นไงอย่างสวย วันวาเลนไทน์ทุกคนเขาจะให้ดอกไม้กันเป็นช่อบ้างเป็นดอกบ้างเป็นขนมบ้างนู่นนี่นั่นดอกไม้อะไรช่างมันทุกคนไร้สาระนะผมให้ทั้งสวนเลย <laughs> ผมให้ทั้งสวนเลย พูดถึงขนมใช่ไหมมันต้องนึกถึงอะไรช็อกโกแลต ไม่รู้แหละเขาชอบให้กันช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยผมมีคุกกี้นี่ไงซึ่ง มัน craft ยังไงวะทุกคน คุกกี้ ผมจำสูตร craft ไม่ได้อ่ะมันน่าจะใช้ข้าวปะข้าวแล้วก็คุกกี้นี่แหละซึ่งโกโก้ <laughs> มันคือผลโกโก้ข้าวเราอยู่ไหนข้าวแล้วก็ข้าวแบบแบบนี้ฟืด โหนี่นะ <laughs> อย่างเยอะมันจะเยอะปุยมุ้ยโอเคไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็มีคุกกี้กินเป็นไง วันวาเลนไทน์ ผมมีคุกกี้ผมมีดอกไม้ให้นะแล้วก็ดอกไม้นี่คือให้ทั้งสวนเลยใช่เรายกให้เลยทั้งสวนเอาไปเลยอยากได้นักใช่ไหมดอกไม้เนี่ยเอาไปเลย <laughs> ทั้งสวนนะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันทุกคนคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายผมแค่มาเล่นๆนะเฉยนะมาทำสวนดอกไม้เล่นๆดอกทานตะวันดอกในเกม Minecraft มันมีดอกไม้เยอะแยะแหละแต่มันเป็นดอกเล็กๆใช่ไหมล่ะอันนี้ผมทำแบบ เป็นดอกใหญ่เลยแล้วกันเพราะว่ามันมี4ชนิดใช่ไหมล่ะไอ้ดอกที่มันเป็น2บล็อกแบบเนี้ยใช่ไหม มั้งนะ <laughs> มันคงไม่มีอะไรเข้ามาใหม่มั้งผมก็ลืมแล้วล่ะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันทุกคนคลิปนี้นะก็ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับใครมีความรักก็ขอให้มีความรักที่ดีนะใครที่มีความรักอยู่แล้วก็ขอให้มีความรักที่ดีใครที่ยังไม่มีก็ขอให้เจอความรักเร็วๆนี้รวมถึงตัวผมด้วยนะ <laughs> ขอให้ทุกคนเจอแต่ความรักที่ดีเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคู่ครองที่ดีนะทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ฝากกด Subscribe และแชร์ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย